BalanceTrip ต่างประเทศที่ 1 ปีมีครั้งเดียว พลาดไม่ได้
หากพลาดแล้วต้องรออีกทีถึงปีหน้า
ที่จะชวนคุณไปมูให้ปังกับเมืองประวัติศาสตร์เมียนมา
พาไปหมู่ 3 จุดสุดปังในเมียนมา
มหาเจดีย์ชเวดากอง
เจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของชาวเมียนมา เชื่อกันว่าหากเห็นแสงทับทิมบนยอดเจดีย์
จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริง
ขอพรพระเทพทันใจ
เพียงนำหน้าผากไปแตะที่ปลายนิ้ว
ทุกคำปรารถนาจะเป็นจริง ทัวร์เมืองหงสา
กราบไหว้เจดีย์ชเวมอดอ
หรือพระธาตุมุเตา เจดีย์เก่าแก่คู่เมืองกว่า 2,000 ปี 1 ใน 5 มหาบูชาสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญสูงสุดของชาวเมียนมา และเยี่ยมชมสถานที่ประวัติศาสตร์ พระราชวังบุเรงนอง
ที่ประทับของผู้ชนะ10ทิศ เติมท้องให้เต็มอิ่ม พาทัวร์ตลาดกลางคืนที่ย่างกุ้ง หรือไชน่าทาวน์แหล่งสตรีทฟู้ดชื่อดังในเมียนมาที่มีของกินให้เลือกมากมาย หยุดทำไมอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นจ้าไม่ใช่จ้าไปดูของจริงกันเลย
อันนี้ของจริงแล้วนะครับทุกคนทริปต่างประเทศ Balance ปีนี้ฮ่องกง 4 วัน 3 คืน สายช็อป สายเที่ยว สายมู
หรือสาวกดิสนีย์ไม่ควรพลาด เอาใจสาวกดิสนีย์ย้อนวัยไปกับสวนสนุกดิสนีย์แลนด์
ดินแดนแห่งโลกเทพนิยายที่ทุกคนใฝ่ฝันเต็มไปด้วยเครื่องเล่นมากมาย
ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายการ์ตูนดิสนีย์และมาเวล
Avengers! รวมถึงขบวนพาเหรดสุดอลัง ตัวละครดิสนีย์หลากหลายเรื่องที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แขกผู้มาเยือน และนำท่านไปจุดชมวิว บนยอดเขาที่สูงที่สุดในฮ่องกง อย่างวิกตอเรียพีค
ที่สามารถชมวิวอ่าววิกตอเรีย และเกาะฮ่องกงได้แบบพาโนรามา เดินทางด้วยรถรางสีแดงสุดคลาสสิก ที่มีอายุเก่าแก่ถึง 120 ปี
เดินทางไปตอนใต้ของเกาะฮ่องกง
อย่างอ่าวรีพัสเบย์ด้วยลักษณะของชายหาดที่กว้างน้ำทะเลที่ใส คลื่นที่เงียบสงบ
จึงจัดเป็นชายหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในฮ่องกง และศาลเจ้าแม่กวนอิมที่รีพัสเบย์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องขอพรให้ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ
ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิม รวมถึงเทพเจ้าองค์อื่นๆ เช่น เจ้าแม่ทับทิม พระสังกัจจาย เทพเจ้าไฉชิงเอียะ เพื่อให้เราไปขอพรในเรื่องต่างๆ เช่น โชคลาภ อายุยืนยาว ความรัก
แล้วไปมูกันต่อที่วัดแชกงหมิว วัดดังของนักท่องเที่ยว
ที่นิยมเดินทางไปสักการะ ขอพร เพิ่มเสริมโชคลาภและสิริมงคลให้กับชีวิตทำให้นักท่องเที่ยวชาวเอเชียหลากหลายประเทศ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทย ที่นิยมเดินทางมาที่ฮ่องกง ต้องมาสักการะสักครั้ง และเดินช้อปปิ้งย่านจิมซาจุย สวรรค์ของนักช็อป นักชิม เต็มไปด้วยร้านค้าต่างๆ มากมายให้เลือกสรรแบบนับไม่ถ้วน รวมถึงร้านอาหารอร่อยเจ้าดังอีกหลายร้าน ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่ให้ท่านได้เลือกช็อปแบรนด์ดังหลากหลายแบรนด์ ชมการแสดงแสงสีเสียงกลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่าง Symphony of Light ที่ถูกบันทึกโดย Guinness World Record โดยตึกต่างๆในฮ่องกงและเกาลูนกว่า 40 แห่ง จะพร้อมใจเปิดแสงสว่างและยิงเลเซอร์ประกอบกับเพลง ปิดท้ายทริป
ด้วยการขึ้นกระเช้านอนปิง 360
ขึ้นไปไหว้พระใหญ่ที่วัดพระใหญ่โปหลิน ระหว่างทางชมบรรยากาศทั้งทะเลและภูเขา ตลอดระยะทางกว่า 5 กิโล ส่วนไฮไลท์ของวัดก็คือ พระพุทธรูปเทียนฉาน พระพุทธรูปทองสำริดประทับกลางแจ้ง องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ใต้ฐานองค์พระนั้นเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วของพระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา ระยะเวลาเดินทางตั้งแต่ 16 ถึง 19 พฤษภาคม 2567 เพียงทำคุณสมบัติตั้งแต่ 1 มกราคม 67 ถึง 30 เมษายน 67 แลกแต้ม 900 แต้ม สมัคร 60 คน ฟรีแพลตินัม 4 เดือน เปลี่ยนตำแหน่งเป็นรูบี้ขึ้นไป แล้วไปหมู่ไปปังไปช็อปด้วยกันนะครับ